เราจะมาทำอะไรกันคะ
ไข่
เราจะทอดไข่กินกันค่ะ
แม่ตานาตาขอสามฟอง
เชยน้องกินไม่หมดหรอก
แตกได้แล้วค่ะ
แม่นาตาขอสองฟอง
แกะออกเลยค่ะ ได้ค่ะ
สามฟองได้ไหมแม่ตา นาตาขอสองฟอง
ได้ค่ะน้อง
นี่นะฟอ
สองฟอง
เธอทำสำเร็จ
ยอม
ไม่เป็นไรตาชิแชมเปญค่ะ
ตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ มาต้องเคาะจากปูนลูก
อยาก
เคาะกระจานไม่ได้ โอเค
ได้
เก่งมาก
นาตาก็ขอกลับจานที่มาตาขอกลับจาน
โอเค ไปทิ้งค่ะ ไม่ได้ไข่ดิบ
นาตาให้พวกนี้ใส่
ทำไมไม่บอก อ่ะว่ามันจะหกตอนไหน
ของแชมเปญมีเปลือกตกลงมาด้วยแชมเปญ
แชมเปญเธอมาเก็บเปลือก ชอบแบบนี้ กินได้มั้ง
ตีให้เข้ากันก่อนค่ะ
ขอชิมได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ขอชิมได้ไหม
ของน้องเชอ ไม่ได้น้องเชอไข่ดาวเขากินไข่เจียวใครจะทอดก่อนพี่โปรดนะ
เชอ
ไม่เชอไม่ได้ต้องพี่ๆก่อน พี่สองคนใครจะก่อนคะ
สมาธิถึงต้นต้นทีหลัง
ทอดก่อนก็ได้นะทอดก่อนได้กินก่อนเอาไหม เอาไหม
ไม่ได้ถ้าเชอพี่ถ้าเชอไม่ทอดก่อนพี่ก็ไม่ทอด
ก็ไม่ได้กินกันแล้วแหละ
เราจะให้สองคนสอบก่อนเราจะให้
ไม่ เชอเป็นเด็ก
คนสอบก่อน
เอาใครทอดก่อนเร็วๆค่ะ
โอเค
โอเค
พี่ปอดก่อน
ไหนมาตีไข่แม่ดูซิตียังไง
ไม่เชอพี่ไม่ติพี่ไม่ทำก่อน
โอเค โอเค นิดเดียว นิดเดียวดูซิถ้ามัน โอเคร้อนแล้วเทหมดเลยค่ะ
น่ากลัว
นั่นราคาเทหมดเลยค่ะ
แชมกลัว มันเป็นเทเลยไม่เป็นไรหรอก
เทหมดเลยค่ะ เททั้งถ้วยเลยค่ะลูก
เทเลยแชม
สึกแบบนี้
น้องเชอทีหลัง
แม่ช้อน
ช้อนวางเลยค่ะ
เราจะเป็นคนที่สอง
ได้ค่ะ
เทแบบนี้เลย
เทลงไปเลยลูก เทต่ำๆอย่าเทสูง เทต่ำๆมันจะไม่กระเด็น
เชอพี่ขอทำก่อนได้ไหม
โอเค
เชอ พี่ขอทำก่อนได้ไหม
นี่ค่ะ ไข่ดาวของไข่เจียวของใครคะ
คนก็กลัว
ของพี่แชมเปญค่ะ
ทำไมมันอันใหญ่จัง
เห็นไหม
มากันจ๋าจัง
เชอ
เดี๋ยวรอ
พี่หรือเชอทำก่อนทำ
มันกรอบเดี๋ยวพลิกนะคะ
มานาตาห้านาตาเป็นคนที่สอง
อือฮึ
เรียกว่าอะไรคนสุดท้าย
แม่ถือกระทะรอแล้ว
โอเค ใกล้แล้วค่ะ
ครับ
ไข่ดาวค่ะ
โอ๊ย แม่ตาไม่ต้องใช้แล้วเหรอ
อือฮึ อ้าว ถ้าพี่อยู่ไหนเอาพลิกค่ะใกล้ๆเดี๋ยวกระเด็น
ทำยังไง
นั่งลงลูก กลับค่ะ กลับด้านไข่ กลับยังไงเอ่ย
มันเหมือนของปลอมมากแม่
โอ้
เก่งมากค่ะ
ย เชื่อ
รอให้มัน ร้อนนะคะ ไปเอาจานข้าวตัวเองมาค่ะ
อยู่ไหน
โอเค
ตักยัง
ย่างให้มันสุกก่อนให้มันกรอบก่อน
ทำไมต้องทำเอง
ต้องทำเองค่ะ ทำเองกินเองค่ะ
มันไม่อร่อยทำไง
ก็ต้องกินค่ะ เพราะใคร เพราะทำกันเอง ทำเองต้องกินเองใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ใช
เอ้
ใช่
ย
ไม่ใช่โนโน
ใช่แล้วทำเองกินเอง
จะบอกไม่ตังนะเงาเงา
โอเคตักขึ้นค่ะแล้วใส่จาน
ตักแล้ว
เอาน้ำมันออกด้วยค่ะ
ได้แค่นี้อ่ะ
ตะแคงน้ำมันตะแคงเข้าข้างๆค่ะ เพื่อน้ำมันออก
เอา
โอเค
ได้แล้ว
นั่นแหละค่ะตะแคงนั้นแหละเอาใส่ถ้วยเลยค่ะ ใส่ถ้วยพี่แชมป์เลยโอเค เดี๋ยวน้องเชอตอกไข่แตกไหม ไม่แตก
ไม่มันต้อง เคยแต่ใช้ช้อน
แรกอะมันก็หัวสาอันเนี้ย
ไม่ไข่น้องเชอสวยคนอื่นเขาไข่แดงไม่แตกคนอื่นไข่แดงเป็นไงคะ
แก่
พี่ไข่แดงแตกค่ะ
เราจะไม่เจ
เก่งมากค่ะ
ไม่เห็นเก่งเลย
เราจะทำเก่ง
เก่งค่ะ
เราจะ
ทุกคนเก่งมากเลยเพราะทุกคนทอดไข่กินเองได้
ตอนนี้เก่ง
เราจะไม่ได้ชอบเราจะฝึก
น้องเชอฝึกโอเคทุกคนฝึกไหมคะ
พูดเนี่ยเราจะก็กินอีก
ถ้าใครจะกินต่อไปให้ทอดเองนะคะพี่ไม้
อยากทำเองทุกวัน
โอเค
อยากกินตุ๊ก
ไม่อยากกินไข่เชอร์
ไม่อยากกินข้าวเลย
มันกิน มันมีรสชาติเค็มๆเราชอบกิน
อย่าเพิ่งรอก่อนลูกรอก่อนแล้วแม่จะบอกให้พลิกนะคะ
เชอ มันแตก แม่ถ้าพริกถ้าเชอพริกมันไข่มันจะแตก
น้องเชอแม่ยังไม่ทันตั้งกล้องเชอรีบเทไปเลยใช่ไหม
แม่นะจะทำสวยกว่าคนอื่น
รีบ ไปพลิกไข่ค่ะ
เชอไปที่
กลับไข่ค่ะ
นี่ได้ไหม
ระวังนะคะ
เชอมันจะแตก
คุณพี่ไกลๆค่ะกลับไข่ กลับไข่ค่ะ อ้าวสู้ๆ
อืม
พลิกพลิก
นี่
ห้ามเอามือจับนะมันร้อนนะ
อย่าอยู่ใกล้กระเด็น
โอเค รอก่อนนะคะเดี๋ยวก็สุกอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่แล้วเนี่ยไม่เก่งมากค่ะ
มาแล้วเนี่ย
ไม่ค่ะกินได้ค่ะไข่ดาวต้องกรอบๆใช่ไหม
พี่ก็ยังกินแบบนี้เลยเชียว
หอมเลยไหม
เหม็น
เออเธอจะจับเธอจับได้แค่สีดำนะสีขาว
เหม็นวันนี้กินอีก
พรุ่งนี้อยากกินเหมือนน้องเชอ
จับไม่ได้ ได้ โอเคน้องเชออาจารย์ข้าวน้องเชอมาค่ะ
ไม่เอากินเหมือนแชมเปญดีกว่าได้คนสนุก
เอา
เชออย่าบีบไข่
ไม่บีบค่ะโอ๊ย
เชอน้องจะบีบตรงกลาง
เชอมันร้อนเอานี้ออกไปก่อนค่ะน้องเชอตักไข่ใส่
เชอ
ราคาเลยเหรอ
ใช่ค่ะระวังนะคะอย่าใช้มือนะคะ
แม่
เอามาน้ำมันออกก่อน โอเคอ้าว อย่าจับสี โอเคพี่โปรดค่ะพี่โปรดลองดูซิน้ำมันร้อนหรือยัง
เชง เอา เชอ
เราจะห้ามมีปวดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ของใครของมันค่ะ
ไม่ได้
โอเค
ทอดแล้ว
ร้อนแล้วเทเลยค่ะเทต่ำๆนะคะ
แม่ไม่ต้องช่วยมาปวดนะติดฝาตรงนี้เราเทเลยไหม
ไม่ช่วยค่ะ เทเลยค่ะเทต่ำๆหน่อยนะคะ โอเค
ดีนะของเราไม่ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ งั้นตาย
น้ำมันยังไม่ค่อยร้อนรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมาเองเห็นไหม
เสียงมันจะดังไง
มาปลดรอก่อนนะคะรอมันพองขึ้นมาก่อนแล้วค่อยกิน
ปรากฏ ถ้าเทสูงมันจะดังเทต่ำยิ่งดังเลย
เป็นไงคะทอดไข่กินเองครั้งแรก รู้สึกยังไงคะ
สนุก
เป็นไงคะพี่แชม
ไม่สนุก
น่าจะก็ไม่
ก็คือ
มันร้อน
สนุก
มันร้อนใช่เพราะว่าต่อไปต้องทำกินเอง
คนร้อนไม่ใช่อะไรร้อนพี่ปวดมันตดเหรอ
ไปนั่งตรงนี้พี่
มันตดเหรอ
ไม่ใช่ค่ะน้ำมันมันเดือดค่ะ
มัน
เว้ยแต่
ตดเอง
เดี๋ยวรอพี่มาบดพริกนะคะรอก่อน ลุ้นค่ะทอดเองกินเองกินได้
แม่
ไม่ได้
ห้ามแม่ต้องห้ามแม่กินต้องห้ามแม่กินนี่แหละ
กินไม่ได้ก็ต้อง กินค่ะ โนค่ะ ทอดกินกันเองนะคะ
กลับบ้านจะไปทอดไม่อยากเฮ้ยยาก
ใช่ ให้ยายด้วยสิย่าอ๋อย่าอยู่บ้านใช่ไหมยายอยู่นู่น โอเคนี้พี่มาป่นก่อนเอาพริกค่ะ
ให้ยายจับตัวได้ยัง
พี่มาป่นพริกค่ะ
เฮ้
ให้ยายจับตัวได้ยัง
เบาๆนะลูกระวังน้ำมันกระเด็นใส่แม่นะคะ
อะไรของเธอ
ห้า
อุ้ย
เก่งมาก
วันนี้ยังไม่บวมตุ่ม
ไม่เป็นไรมันก็จะสุกอย่างนั้นนะลูก
เลย
ดูซิฝีมือว้าว แม่ครัว วันหลังก็ทอดหมู
มือแม่หัวตาจ๊ะ ตาเจ๊กับตาจ๊ะ
ทอดอะไรกินเองได้แล้ว
นี่จะช่วยกินเอง
ไข่ดาว
อันนี้เขาเรียกว่าไข่เจียวค่ะของน้องเชอเขาเรียกว่าไข่ดาว
ผัด พอปลาร้าผัดพอปลาร้า
ไข่ทอดปลาร้า
มั่วละค่ะ
หม้อนี้ต้มมาม่าทอดไข่เจียวทอดได้
ทำทุกอย่างค่ะ
กบเบี้ยบนน่าจะมาก
พี่โปบไปเอาจานข้าวพี่มาโปดมาค่ะ
เนี่ย ฝั่งแรก
ถูกต้อง
มันตกใจตอนที่ความกลัวมันกระเด็นตอนนั้นน่ะ เราไม่ได้พีคเลยใช่ไหม
โอเคปิดเตาค่ะมาโปะหมุนแก๊สก่อนค่ะปิด
เขาว่าเอฟ
หมุนไปฝั่งนู้นค่ะให้สนุกโอเคปิดคราวนี้ใส่จานได้ทานได้แล้วค่ะแล้วก็เอาน้ำมันออกเหมือนที่แม่บอกตะแคงข้างเอาน้ำมันออก
เอา
ตักน้ำมันขึ้นมา
ครับ
ปรากฏจับผิด
ไม่ได้อยู่โอเคเก่งมากค่ะ
ที่มือปรากฏ
โอเคใส่จานข้าวเลยค่ะไม่จับไม่จับเดี๋ยวร้อนโดนน้ำมัน
เชื้อ ใส่จานเลย
โอเค โอ้
ใช่ไหม
อันนี้ด้วยเอาให้หมดค่ะ
อันจิ๋วโอ้ พี่รับโปน อันจิ๋วเอาไปด้วย เอาก็ใส่สิ
ลุ้นกันมากเลยค่ะค่าไข่เจียว โอเคเรียบร้อยไม่ได้น้ำมันค่ะลูก
หยุด หยุด
ไม่ได้น้ำมันค่ะพี่แชม
ทอดไข่นะ
น้ำมันเล่นไม่ได้ไปเอาข้าวมาให้ดูค่ะว่าของใครสวยสุดอะไรคะไข่อะไรคะ
ไข่เจียว
โอเคของน้องเชออะไรคะ
เชียวไข่ดาว
กาตา
ไหนดูสิ
โปรดลองชิม
โอ้
แล้วปวดอยาก
ของแม่โปรดค่ะ
กินก่อนแล้วไม่รอ
ไข่เจียวมามิกลับบ้านก่อนอดทอดไข่กินข้าวเลยไปค่ะ ไปทานข้าวกันข้างในบ้าน
แล้วปวดจะ
ไปเอาซอสใส่ไหม
ไม่เอาสอง
โอเคค่ะไป
ยอย ไปถึงข้าว
บายบายหน่อยสิหันมาบายบายหน่อย
อยากใส่ไหม
พรุ่งนี้ทอดใหม่
มันจืด
เป็นไงบ้าง
ไข่กินเอง
เนี่ย
ทอดไข่กินเองอร่อยไหมชิมฝีมือตัวเอง
ไม่อร่อยจืด
อ่ะต้องชิมสิ
ไม่ใช่แม่
อร่อยไหมคะพี่แชม ว้าว
แม่ทำแทน
กิน ทอดไข่ครั้งแรกเป็นไงกินได้อยู่ใช่ไหม
ทำแทนแม่
เก่งมากค่ะ
ทำกันแทนแม่
อ่ะ
เยอะ แล้วก็ใส่
อ่ะ
เจอมันเค็มไหม มันเข้ากับเกลือเหรอ ที่มาอยากเอาน้ำ อยาก
เรียบร้อยทอดเองกินเอง